ผมกลับมาที่หุบผาสวรรค์อีกครั้งนะครับ และชวนพี่ที่ทำงานมาเป็นเพื่อนนะครับ เพื่อที่ผมจะลงไปดูถ้ำลับแลนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว แต่ไปแค่ปากถ้ำแล้วก็วิ่งกลับนะครับ ด้วยบรรยากาศอันเงียบสงัด และผมอาจจะขึ้นไปเช้าเกินนะครับนั้นผมก็ตกใจกลัวมาก ผมก็วิ่งอย่างรวดเร็วนะครับมันคือการถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับ และวันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเพื่อนร่วมทีมที่ลงมาดูถ้ำด้วยกันนะครับ ก็จะมีพี่ที่ทำงาน แล้วก็มีน้องนักศึกษาอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มาเจอกันตรงปากถ้ำแล้วก็ได้ชวนกันลงมานะครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศของการปีนลงมานะครับ จากปากถ้ำลับแลเพื่อจะลงมาข้างในถ้ำนะครับ ลักษณะของการปีนลงมาก็เป็นการไต่จากก้อนหิน แล้วก็เดินวนมาเป็นซอกเล็กๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนเท้าลงมา ก็จะมีบันไดเล็กๆนะครับ วางไว้ ซึ่งต้องหย่อนเท้าลงมาแบบค่อนข้างลึกนะครับ ไม่อย่างนั้นจะลื่นตกลงมาได้นะครับ เพราะว่าก้อนหินค่อนข้างสูงนะครับ ใครตามลงมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่ควรมาคนเดียวนะครับ เพราะว่า
ทางลงค่อนข้างมืดนะครับ ต้องใช้แบบไฟฉายนะทั้งปีนแล้วก็ถือไฟฉายด้วยไม่น่าจะรอดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลื่นหกล้มลงมาตรงนี้อาจจะไม่มีใครเห็นนะครับ ก็ผมก็ตั้งใจนำคลิปนี้มาฝากนะครับเผื่อท่านไหนมาแค่ปากถ้ำแล้วไม่อยากลงไปนะครับ ผมก็เอามาฝากนะครับว่าบรรยากาศในถ้ำมันมีอะไรบ้างนะครับ และตอนนี้เรา3คนก็เดินไต่หินลงมาสำเร็จกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจว่าในถ้ำที่ปีนลงมานี่มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นี่นะในส่วนที่เราปีนลงมามันจะเป็นเงามืดทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีแสงสว่างที่ลอดจากปากถ้ำลงมานิดหน่อยตรงนี้แล้วก็เดินไปอีกหน่อยนะมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยต้องแบบใช้ไฟฉายส่องนะครับ ส่องเข้าไปก็เป็นมีรูปปั้นนะครับ
อ๋อมีแค่นี้
พอไปดูใกล้ๆก็จะลักษณะคล้ายๆเทวรูปนะครับ ซึ่งมีผ้าคลุมแบบสวยงามเลยนะครับแล้วก็
ก็ประมาณนี้
มีธูปเตรียมไว้ให้ไหว้ท่านด้วยนะครับ ท่านที่ลงมาก่อนหน้านี้น่าจะเอาลงมานะครับก็ทั้งหมดในถ้ำก็มีประมาณนี้นะครับ
นึกว่ามีทางเดินไป ไม่มีแล้ว
ข้างใต้ก็ไม่มีอะไรนะ ผมก็ลองส่องไฟนะครับไป เมื่อก่อนน่าจะลงมาง่ายกว่านี้นะครับ
เป็นหิน
เท่าที่ผมไปหาอ่านมาได้พอจะได้ข้อมูลมาว่าเคยมีบันไดเหล็กแต่ตอนนี้เหลือแต่ฐานแล้วครับ
อ๋อมีธูปให้ด้วยนะ
บันไดเหล็กถูกตัดทิ้งไปนะครับเนี่ย ตรงถ้าแบบสังเกตดีจะมีเห็นฐานบันไดนะครับและอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมแบบถ่ายขึ้นไปนะว่ามันเป็นมุมสูงตรงนี้มันสวยมากเลยนะครับเนี่ยครับมุมตรงนี้สวยมากเนี่ยครับตรงนี้ยืนถ่ายรูปน่าจะสวยนะครับมุมสูงสวยๆตรงนั้นก็คือจุดที่เราปีนลงมาเมื่อสักครู่นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ผมพบเจอในถ้ำนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่อยากทราบนะครับว่าในถ้ำลับแลมีอะไรนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
ของ